วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงที่แบบสุดขั้วที่สุดเรื่องหนึ่งเท่าที่เคยมีมาเลยนะคะ เป็นการเดินทางจากจุดที่เรียกได้ว่าชั่วร้ายที่สุด ไปสู่จุดสูงสุดของการตื่นรู้ทางปัญญา นี่แหละค่ะ เรื่องราวขององคุลิมาล เรื่องมันเริ่มจากความขัดแย้งแบบสุดๆเลยค่ะ ซึ่งมันก็อยู่ในชื่อสองชื่อของคนคนเดียวนี่แหละ ชื่อแรกคืออหิงสกะ แปลว่าผู้ที่ไม่เบียดเบียนใคร ฟังดูดีใช่ไหมคะ แต่อีกชื่อหนึ่งคือองคุลิมาลที่แปลตรงๆเลยว่า พวงมาลัยที่ทำจากนิ้วมือคน โห แค่ชื่อก็ขนลุกแล้ว คำถามที่น่าสนใจก็คือ คนที่มีชื่อว่าผู้ไม่เบียดเบียนเนี่ย เขากลายมาเป็นอสูรร้ายแบบนี้ได้ยังไงกันนะ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มย้อนรอยไปดูกันเลย กับช่วงแรกของเรื่องราว จากบัณฑิตสู่มหาโจร คือท่านเกิดมาในตระกูลพราหมณ์ชั้นสูงเลยนะคะ บิดาเป็นถึงปุโรหิต แต่คืนที่ท่านเกิดเนี่ยมันมีลางบอกเหตุแปลกๆ คืออาวุธทั่วทั้งเมืองมันส่องแสงขึ้นมาเอง พวกโหราหลวงก็ทำนายเปรี้ยงเลยว่า เด็กคนนี้โตขึ้นจะเป็นมหาโจรที่แบบโหดเหี้ยมมาก พ่อแม่ได้ยินแบบนั้นก็ใจเสียสิคะ เลยพยายามแก้เคล็ดด้วยการตั้งชื่อให้ว่าอหิงสกะ ที่แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน หวังว่าชื่อดีๆ กับการเลี้ยงดูที่ดีเนี่ยจะช่วยเปลี่ยนชะตาที่ถูกทำนายไว้ได้ แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นค่ะ ที่มหาวิทยาลัยตักศิลาเนี่ย อหิงสกะเป็นนักศึกษาที่เก่งที่สุด ฉลาดที่สุด เป็นศิษย์รักของอาจารย์เลยล่ะค่ะ แต่ความเก่งนี่แหละที่สร้างปัญหา เพื่อนๆก็พากันอิจฉาริษยา จนถึงขั้นรวมหัวกันวางแผนร้ายเลยนะคะ พวกเขากุเรื่องไปฟ้องอาจารย์ว่าอหิงสกะเนี่ยแอบไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาของอาจารย์เอง ซึ่งมันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ แต่อาจารย์กลับเชื่อสนิทใจเลยค่ะ แล้วก็วางแผนที่จะกำจัดศิษย์รักของตัวเองแบบเลือดเย็นที่สุด โดยการสั่งภารกิจสุดท้ายที่เรียกว่าฆ่าครู ให้อหิงสกะไปฆ่าคนแล้วตัดนิ้วมาให้ครบ 1,000 นิ้ว โอ้โห มันคือการผลักคนดีๆคนหนึ่งให้ลงเหวอย่างแท้จริงเลยนะคะ และด้วยความที่ซื่อสัตย์ต่ออาจารย์มากเกินไป บวกกับความเข้าใจผิดอย่างมหันต์อหิงสกะก็กลายมาเป็นมหาโจรที่ทุกคนหวาดกลัวในชื่อองคุลิมาลค่ะท่านไล่ฆ่าทน แล้วก็ตัดนิ้วมาร้อยเป็นพวงมาลัย จนกระทั่งได้มาถึง 999 นิ้ว ขาดอีกแค่นิ้วเดียวเท่านั้นก็จะบรรลุภารกิจที่อาจารย์มอบหมายแล้ว และในตอนที่ความเป็นมนุษย์ของท่านแทบจะไม่เหลือแล้วนี่เองค่ะ องคุลิมาลกำลังจะทำกรรมที่เลวร้ายที่สุด แต่เหมือนโชคชะตาจะเข้ามาขวางไว้ซะก่อน ในบทนี้ผู้หยุดและผู้ยังไม่หยุด
เหยื่อคนต่อไป เป้าหมายสำหรับนิ้วที่ 1,000 ที่ท่านเห็น กลับกลายเป็นมารดาของท่านเองค่ะ นางมันตาลีเนี่ยท่านเดินทางมาเพื่อจะเตือนสติลูกชายให้หยุดทำบาป แต่ในตอนนั้น องคุลิมาลหน้ามืดตามัวไปหมดแล้ว ท่านเตรียมจะฆ่าแม้กระทั่งแม่ของตัวเองเพื่อให้นิ้วครบพัน แต่แล้วในวินาทีเฉียดตายนั่นเอง ก็มีบุรุษผู้สงบนิ่งคนหนึ่งเดินผ่านมา คนคนนั้นก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
องคุลิมาลเห็นพระพุทธเจ้าก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายทันที วิ่งไล่ตามเพื่อจะฆ่า แต่ที่น่าแปลกคือ ไม่ว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนก็ตามไม่ทันสักที ทั้งๆที่พระพุทธองค์ก็ทรงดำเนินด้วยอาการปกติ จนองคุลิมาลเลื้อยหอบแล้วก็ตะโกนออกไปสุดเสียงว่า หยุดก่อนสมณะ หยุดก่อน แล้วคำตอบที่ได้กลับมานี่แหละค่ะ ที่มันเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลพระพุทธองค์ตรัสตอบกลับมา ด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่งว่า เราหยุดแล้ว ท่านสิยังไม่หยุด เอ มันหมายความว่ายังไงกันนะ พระพุทธเจ้าก็ทรงอธิบายต่อนะครับว่าเราในที่นี้เนี่ยหมายถึงพระองค์เองที่ได้หยุดแล้วซึ่งการเบียดเบียน การทำร้าย การฆ่าสิ่งมีชีวิตทั้งปวง แต่ตัวท่านคือองคุลิมาลต่างหาก ที่ยังไม่ยอมหยุดจากวงจรของความรุนแรงนี้สักทีโหแค่ประโยคสั้นๆ ไม่กี่คำนะคะ แต่มันเหมือนค้อนที่ทุบทำลายความมืดบอดในใจขององคุลิมาลให้สลายไปเลย วินาทีนั้นเองครับ ดาบในมือขององคุลิมาลร่วงหล่นลงสู่พื้น ท่านทรุดตัวลงกราบแทบพระบาทของพระพุทธเจ้า แล้วก็ทูลขอบวช เรียกได้ว่าในชั่วพริบตานั้น มหาโจรนามองคุลิมาลได้ตายจากไปแล้ว และภิกษุรูปใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาแทน แต่ว่าการบวชเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบลงนะคะ กรรมที่ทำไว้มันไม่ได้หายไปไหน และนี่คือช่วงเวลาของการชดใช้กรรม ชีวิตในผ้าเหลืองของท่านองคุลิมานี่ไม่ง่ายเลยค่ะ เวลาออกไปบิณฑบาตเนี่ยชาวบ้านเห็นก็จำได้ วิ่งหนีกันกระเจิงเลย บางคนก็โกรธแค้นที่ท่านเคยฆ่าญาติพี่น้องของเขา ก็เลยทั้งขว้างก้อนหินขว้างท่อนไม้ใส่ จนศีรษะแตก จีวรขาด บาตรก็แตก หลายครั้งที่ท่านกลับวัดมามือเปล่า ไม่ได้อาหารเลยสักคำ พระพุทธเจ้าก็ทรงสอนให้ท่านอดทนรับผลกรรมนี้นะคะ แล้วก็ตรัสว่าความทุกข์ที่เจอตอนนี้เนี่ยมันเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็ก ๆ เท่านั้นเอง เมื่อเทียบกับกรรมที่ท่านต้องไปชดใช้ในนรก ถือว่าเป็นการชดใช้กรรมหนักให้เบาลงในชาตินี้ไป และจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญอีกครั้งในชีวิตของท่านก็มาถึงค่ะ เป็นจุดที่ท่านได้เปลี่ยนจากผู้สร้างความทุกข์ มาเป็นผู้ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง และนี่คือกำเนิดคาถาเมตตา คือมีอยู่วันหนึ่งค่ะ ตอนที่ท่านไปบิณฑบาตท่านได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเจ็บท้องจะคลอดลูก แล้วเป็นการคลอดที่แบบทุรนทุราย ทรมานมากเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลย พอท่านเห็นภาพนั้นเนี่ย จิตใจของท่านมันก็เกิดความเมตตาสงสารขึ้นมาจับใจเลยค่ะ ท่านก็เลยรีบกลับไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าจะช่วยผู้หญิงคนนั้นได้ยังไง พระพุทธองค์ก็เลยทรงสอนให้ท่านกลับไปทำสิ่งที่เรียกว่าสัจจะกิริยา คือการตั้งสัจจะอธิษฐาน โดยให้ท่านกล่าวว่า น้องหญิง ตั้งแต่เราได้เกิดใหม่ในอริยชาติ คือตั้งแต่ที่ได้บวชมาเนี่ย เราไม่เคยมีเจตนาที่จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอีกเลย ด้วยอำนาจแห่งสัจจวาจานี้ ขอให้เธอและลูกน้อยในครรภ์ปลอดภัยเถิด เป็นการใช้ความจริงในปัจจุบันลบล้างอดีตที่เลวร้ายของท่านค่ะ และมันเหลือเชื่อมากค่ะ ทันทีที่ท่านกล่าวจบ หญิงคนนั้นก็คลอดลูกออกมาอย่างง่ายดายและปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกเลย บทสวดนี้ต่อมาก็เลยเป็นที่รู้จักกันในชื่อ อังคุลิมาลปริตะ ใช้สำหรับสวดเพื่ออำนวยพรให้การคลอดบุตรเป็นไปอย่างปลอดภัย ซึ่งก็ยังคงมีการใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ โอ้โห มันแสดงให้เห็นเลยว่า บาปที่หนักที่สุดของท่านได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นพรอันประเสริฐได้ยังไง การเดินทางของท่านยังไม่จบแค่นั้นนะคะ เรามาดูช่วงสุดท้ายกันค่ะว่า บทสรุปของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่นี้จะเป็นยังไง กับแสงสว่างที่ปลายทาง หลังจากนั้นท่านองคุลิมาลก็บำเพ็ญเพียรภาวนาอย่างหนักเลยค่ะ ไม่ย่อท้อเลย จนในที่สุดจิตใจของท่านก็บริสุทธิ์จากกิเลสทั้งปวง บรรลุเป็นพระอรหันต์และก่อนที่ท่านจะนิพพาน ท่านได้ก็กล่าวทำอุทานบทหนึ่งไว้ค่ะว่า บุคคลใดที่เคยประมาทมาก่อน แต่ภายหลังกลับตนเป็นคนไม่ประมาทแล้ว บุคคลนั้นย่อมทำโลกนี้ให้สว่างไสวได้ เหมือนดั่งพระจันทร์ที่โผล่พ้นออกมาจากเมฆหมอก เรื่องราวทั้งหมดของท่านองคุลิมาลเนี่ยนะครับก็ได้ทิ้งคำถามที่สำคัญมากๆไว้ให้พวกเราได้คิดตามกันว่า แล้วอะไรล่ะ คือการหยุดที่แท้จริงในชีวิตของเราเอง มันอาจจะเป็นการหยุดความรุนแรงในใจ การหยุดรูปแบบความคิดแย่ๆ หรือการหยุดความประมาทในเรื่องต่างๆ ที่เราอาจจะต้องหยุดมันให้ได้ เพื่อที่ได้ค้นพบแสงสว่างในตัวของเราเอง เหมือนที่พระองคุลิมาลได้ค้นพบในที่สุด